อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปที่ฉอชิงหนึ่งลงไปเตรียมขึ้นมาใช้งาน อาจารย์หนูเทพนำโคนบุกขึ้นไปงอห้าครับ อาจารย์นกกระจิบเลือกถอยม้าลงไปงอสอง จังหวะนี้ท่านอาจารย์หนูเทพนำเรือที่กอแปดมาคอแปดนะครับ วางแผนเตรียมนำโคนนะครับ กินตัดเม็ด เพราะว่าเรือของอาจารย์นกกระจิบขาดอยู่นะครับ อาจารย์นกกระจิบ นำม้านะครับมาที่ขอไข่สามผูกเรือไว้ผูกเม็ดด้วยนะครับ อาจารย์หนูเทพถอยม้ามาที่กอเจ็ด เตรียมขึ้นไปบุกนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าอีกตัวขึ้นมางอสอง อาจารย์หนูเทพนำม้าขึ้นไปขอไข่ห้า อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยริมขึ้นมาไล่ อาจารย์หนูเทพถอยม้าลงมาที่งอหก อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับบุกขึ้นมาที่คอห้า จับกินเบี้ยริม อาจารย์หนูเทพนำม้าบุกขึ้นไปที่คอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับมาไล่กินเรือ อาจารย์หนูเทพนำเรือขึ้นจับกินม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาไล่กินเรือ อาจารย์หนูเทพถอยเรือลงมาครับ อาจารย์นกกระจิบจะล้อเลียนครับผม เหตุผลเพราะว่าถ้าเกมนี้อาจารย์นกกระจิบเสมอ อาจารย์นกกระจิบจะคว้าแชมป์ถ้วยพระราชทานไปครองนะครับ ส่วนท่านอาจารย์หนูเทพถ้าชนะเกมนี้ได้จะคว้าแชมป์ถ้วยพระราชทานไปครองนะครับต้องชนะอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าคะแนนเป็นรองท่านอาจารย์นกกระจิบอยู่ครึ่งแต้มนะครับผม ดังนั้นอาจารย์หนูเทพไม่เอาเสมอนะครับผม เดินเรือขึ้นจับกินม้าอาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาไล่เรือ อาจารย์หนูเทพจึงนำเรือนะครับมาผูกเบี้ยริม อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินแลก อาจารย์หนูเทพใช้โคนกินม้า อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดบุกขึ้นมาจ่อห้า อาจารย์หนูเทพเดินเบี้ยริมนะครับ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขอห้าขึ้นมา ยอมเสียม้านะครับผมเหตุผลเพราะว่าถ้าอาจารย์หนูเทพกินม้านะครับอาจารย์นกกระจิบจะหงายเบี้ย คร่อมเรือนะครับ อาจารย์หนูเทพนำม้าบุกขึ้นไปงอห้าครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาไล่ม้าพร้อมทั้งผูกเบี้ย จังหวะนี้อาจารย์หนูเทพตัดสินใจถอยม้ามาที่ขอไข่หก อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดนะครับขึ้นมางอหก อาจารย์หนูเทพถอยม้ามาแลก อาจารย์นกกระจิบ ท่านนำโคนบุกขึ้นมาจอห้านะครับผม ยอมเส้นม้าเลยนะครับ เหตุผลเหมือนเดิมนะครับคือเบี้ยตัวนี้จะหงายคร่อมเรือนะครับ อาจารย์นกกระจิบก็เลยไม่กลัวว่าจะเสียม้ากับเม็ดนะครับ อาจารย์หนูเทพตัดสินใจกินแลกม้าครับ อาจารย์นกกระจิบถอยเม็ดไปกิน อาจารย์หนูเทพนำเรือมาที่งอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจถอยโคนไปงอสี่ อาจารย์หนูเทพนำขุนมาที่ชอช้างเจ็ด อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยครับ อาจารย์หนูเทพถอยโคนมาที่ชอชิงเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือขึ้นยอสอง เตรียมซ้อนเรือนะครับ อาจารย์หนูเทพนำเรือมาแลกครับ ไม่ยอมให้ซ้อนนะครับ อาจารย์นกกระจิบกินแลก อาจารย์หนูเทพใช้ขุนกินตอบ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ขอไข่หนึ่ง อาจารย์หนูเทพนำเรือมาที่ขอไข่เจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดมาที่งอหกครับ อาจารย์หนูเทพถอยโคนมาที่ จอจานแปด จังหวะนี้นะครับเท่ากับว่าอาจารย์หนูเทพลืมมองนะครับว่าจะถูกขังเรือนะครับอาจารย์นกกระจิบนำเม็ดมาขังเรือครับผม อาจารย์หนูเทพนำโคนขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกขึ้นมาคอห้าอาจารย์หนูเทพถอยโคนมาที่งอห้า อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอสาม อาจารย์หนูเทพนำขุนขึ้นชอช้างเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจับกินเบี้ยริม อาจารย์หนูเทพนำโคนถอยมาจะกินเม็ดนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาผูก อาจารย์หนูเทพถอยโคนมาไล่เรือครับ อาจารย์นกกระจิบหลบเรือกินเบี้ยริม อาจารย์หนูเทพขยับขุนมาที่ชอชิงเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจับกินโคน อาจารย์หนูเทพถอยโคนมาแลก อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยริมมาจะหงายไล่เรือครับ จังหวะนี้อาจารย์หนูเทพตัดสินใจใช้โคนกินแลกโคนของอาจารย์นกกระจิบที่งอหก อาจารย์นกกระจิบใช้เรือนะครับกินโคนตัวล่างครับผม อาจารย์หนูเทพตัดสินใจยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบในจังหวะนี้ครับ